ระบบนี้นะครับ สะดวกสบายจริงๆครับสำหรับตอนเอาไปเติมไรแดงหรือเอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับ แต่ผมบอกเลย เหนื่อยนะครับ ขยายน้ำเขียวนี่เหนื่อยกันเลยนะครับ เพราะว่ามันดูดง่ายนะครับ แป๊บๆหมดกระบะ200 ลิตรแป๊บๆหมดนะครับ นี่ดูนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมระบบก่อนที่จะ มาขยายน้ำเขียวนะครับ วันนี้น่าจะทั้งวันเลยนะครับ โอเค มาชมระบบนะครับ น้ำเขียวเลี้ยงไรแดงนะครับ ระบบเติม อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับเราเปิดวาล์วตัวนี้น้ำเปล่าก็จะไหลตามท่อไป ลง ในบ่อไรแดงนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็น โซนน้ำเขียวของเรานะครับ อันนี้ก็คือน้ำเปล่าเนาะ ต่อท่อออกมานะครับไปผมก็จะ ใส่วาล์วนะครับ กระมังละ3จุด จุดละ3กระมังนะครับเพื่อเติมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเพื่อดูดไปเติมนะครับดูดใส่ท่อนะครับ นี่เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดวาล์วนะครับ เปิด เสียบเลยครับ เสียบนี่น้ำเขียวก็จะเดินไปตามท่อนะครับไหลไปตามท่อนะครับ ก็จะทำเป็นจุดเป็นจุดไปเดี๋ยวไปดูไรแดงกันนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนเลี้ยงไรแดงนะครับ นี่มาดูไรแดงนะครับ น้ำเขียวเขาจะ ไหลมาตามท่อนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมปิดก่อน ตอนนี้เราก็จะเติมน้ำเขียวกันนะครับ แล้วก็มาเปิดวาล์วเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะเติมน้ำเขียวไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบ ทำให้มันสะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ไหวครับ หิ้วน้ำเขียวมาเติมเหนื่อยครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เราก็จะเติมน้ำเขียว ดูดไปเรื่อยๆครับ นี่ น้ำเขียวที่เราดูด หมดแล้วนะครับ เราก็จะมาปิดปั๊มนะครับ ปิดปั๊ม แล้วก็ปิดวาล์วเพื่อที่จะดันน้ำเปล่านะครับ เอาน้ำเปล่าเข้าไปดันนะครับล้างท่อนะครับ ล้างน้ำเขียวลงไปให้หมดนะครับ แล้วก็มาเปิดวาล์วตรงนี้เลยปึ๊บ ไปนะครับ ดันน้ำเขียวออกนะครับ นี่นะครับ ดันน้ำเขียวออกมาให้หมดเลยนะครับค้างท่อนะครับ ที่มันค้างท่ออยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วนะครับโอเคแล้วก็ไปปิดเลยนะครับ ปิดน้ำเปล่านะครับจบครับเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครงงตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับระบบน้ำเขียว ระบบตักเติมนะครับ ไม่ต้องหิ้วกระแปะให้เหนื่อยนะครับใช้ระบบ ไฟเอานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อนครับ จบครับ